อ่ะได้แล้วเพื่อนๆ จริงๆต้องเก็บไข่นะเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวรอตอนเย็นหรือว่าพรุ่งนี้ค่อยเก็บเดี๋ยวไปทำกับข้าวกินก่อน เสร็จแล้วเพื่อนๆ ของแฟนยายเดี๋ยวยายมากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ <laughs> วันนี้เข้าสวนตอน 10 โมงนะคะ 10 โมงเช้า เดี๋ยวไปหาให้อาหารไก่อาหารแกะอาหารกระต่ายกันนะคะ ดูผีเสื้อ ธรรมชาติมากเลยเห็นไหม เช้าเช้าอากาศสดชื่น อากาศเย็นสบายเลย ผีเสื้อทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เนาะ ตักน้ำรดผักก่อน เดี๋ยวไปให้อาหารไก่อาหารกระต่ายก่อน ว่าจะปลูกสตรอเบอรี่วันนี้ ดูขนาดลมไม่แรงนะคะเพื่อนๆ มันร่วงเก็บไปให้แกะกินทุกวันเนี่ย ขนาดลมไม่แรงนะ ดูฟักแม้วเพื่อนๆเอ้ย สะอ่อนนะอู้ ตรงนี้เพิ่งเห็น ดู <laughs> เพิ่งเห็นตรงนี้ โอ้ปีหน้ายายไม่ปลูกแล้วแหละในกระบะเพื่อนๆเอ้ย เข้าใจไหมมันต้องการน้ำเยอะ เพราะต้นมันยาวเนาะเพื่อนๆยายไปดูมาเมื่อกี้โอ้โหไม่ได้รดน้ำแค่วันเดียวมันก็เหี่ยว เนาะ ปลูกไม่ได้ในกระบะ คือต้นมันใช่ไหมดูนี่ ต้นมันตรงนี้มันก็เลื่อยเลื่อยเลื่อยไปทีนี้มันก็ต้องการน้ำเยอะใช่ไหมมันอยู่แค่ในกระบะ โอ้โหเพื่อนๆเลย ดูฟักแม้วยาย นั้นเก็บ ยายเก็บไปกินประมาณ10 ลูกเลยนะคะทั้งแจกเพื่อนทั้งกินเนาะ แล้ววันนี้จะเก็บไปต้มจืดไก่อีก มาลัยสั่งว่าให้เอาไว้ให้ทำพันธุ์หน่อย ของเขาคงแก่ไม่ทันเนาะของมาลัยยังลูกเล็กๆอยู่ เนี่ยปลูกแค่ตรงนี้ก็พอแล้วปีหน้า เนาะ ปลูกที่อื่นอาจจะปลูกไว้กินยอด แต่ถ้าปลูกเอาลูกปลูกแค่ตรงนี้ก็พอ ดูก่อน จะไปหาขุดๆถมๆไว้เอาไว้กินยอดนะ ปีหน้า แต่เอาลูกเราไว้ตรงนี้นี่อันนี้แก่แล้วนี่ เหลืองๆแล้วนี่ อันนี้ลูกเล็ก เอาลูกเล็กๆขนาดนี้แหละไม่เปลือง ไว้ทำพันธุ์ว้ายนี่จะออกลูกแล้วนี่ นี่ไง ตูดมัน <laughs> นี่ไง แก่แล้ว เนี่ยมันจะออกหน่อแล้วนี่เห็นไหม <laughs> เร็วแท้ ลูกรุ่นแรกเนี่ยที่ยายฝากไปที่ไปเก็บเห็ดแล้วเก็บไปฝากเพื่อน ไม่ค่อยใหญ่ นี่ไง เห็นปะ ทำไงล่ะ <laughs> เอาไปกินก่อนไหม หรือว่ายังไงเพื่อนๆ ตรงนี้มันก็ยังเขียวอยู่ เออ ยังเขียวอยู่ ไอเราก็กลัวมัน นี่อันนี้แก่แล้วเลย อันนี้ก็แก่แล้วนี่ นี่เริ่มเหลืองแล้ว อันนี้รุ่นสอง พวกนี้รุ่นสอง เนี่ยรุ่นสาม รุ่นสามนี่ อุ้ย สวยๆ ทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ มัวแต่สอนอย่างนี้แหละยายเข้าสวน จะมาทำอันนู้นอันนี้ เดินไปเดินมาก็ไปเห็นผักเราเนาะ ก็เชยชมผักไปก็หมดเวลาแล้ว <laughs> เดี๋ยวยายจะรื้อ เดี๋ยวไปรดไม่ไหว เดี๋ยวไปเอาสายมารดดีกว่า จะขุดออกแล้วนี่ จะเคลียร์พื้นที่แล้วนี่ พวกนี้มันไม่โตแล้วแหละ พวกแมงลักพวกอะไรเงี้ย ไอ้กะเพราเอาไว้ก่อน โหระพาแมงลักไม่เอาแล้ว โอ้ย แต่มาระดูบ้านมาลัยเขาปิด ประตูโรงผักเขาปิดตลอดนะ ยายไม่เคยปิดเลยดู แต่มันก็ยังสวยอยู่เนาะ มันยังไม่หนาว แต่มาลัยเขาปิดหมดเลย อุ้ย มะระขี้นกเยอะมากเลยนี่ เยอะเยอะ กินเบื่อแล้วเนาะยาย เยอะจริงๆ วันนั้นเอาไปฝากเพื่อน โอ้ย ขอบใจใหญ่ ขอบใจใหญ่เลย มะระเนาะ มะระนี่มันเป็นอะไรที่แบบคนต่างแดนเนาะ หากินยาก โอ้ย เพิ่งเห็นนี่ ฟักแม้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ เพิ่งจะเห็น <laughs> เอ้ย นี่ไอ้มะเขือเทศก็เยอะแยะไปหมดนี่ ตัดออกแล้ว อร่อยไหม ยายจะไปหาขุดแขนงสตรอเบอรี่มาปลูกก่อน ขุดไว้ก่อน แช่น้ำไว้ เดี๋ยวค่อยปลูกตอนเย็นๆ พี่หมื่น หาไม่เจอแล้วแขนงสตรอเบอรี่ เดี๋ยวยายขอหาก่อนเด้อ มันฝรั่ง นี่นะคะ ปลูกง่ายง่ายสตรอเบอรี่อยู่นี่ อยู่ที่เราขยันถอนหญ้าหรือเปล่าเห็นไหมฝรั่งเขาไม่ปลูกบางคนอ่ะ เขาซื้อเอาเขาขี้เกียจถอนหญ้า แต่ปลูกง่ายเนี่ยเอาพวกแขนงมันไหล เนี่ย แล้วก็ไปลงดินไว้ ตอนนี้ ปีหน้ามาก็ได้กินละ เนาะมันออกลูกปีละครั้งเนาะปีหน้าเดือนอะไร เดือนมิถุนาเนาะเพื่อนๆเดือนมิถุนา ไม่ค่อยได้ทำอะไรมันหรอกเพื่อนๆ ปลูกตอนนี้ก็ รดน้ำแค่ให้มันรอด เดี๋ยวฝนก็ตก ช่วงหน้าหิมะนะหิมะตกมันก็ ชื้นแล้วไม่ต้องรดแล้วนี่นายยายจะตัดใบมันออก แล้วก็ไปลงดินแค่เนี้ยง่ายๆ เอาแขนงมันเนี่ยแขนงมันเยอะแยะเนี่ยเดี๋ยวปีหน้ามาก็ถอนทิ้งเนี่ยแขนงมันนะถอนทิ้ง เอาแต่ต้นมันไว้ ถ้าบางคนเขาปล่อยเหมือนปีที่แล้วเนี่ยแถวนี้ยายปล่อยไว้ มันก็ได้กินแต่ลูกมันไม่ใหญ่เนาะ ไม่ใหญ่ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรต่อพันธุ์อะไรแล้วนี่ <laughs> ช่างเหอะ แถวนี้ก็ เป็นต้น เนี่ย มันฝรั่งนะ มันเลื้อยมานะ ปลูกมันฝรั่งแต่แขนงสตรอเบอรี่มันเลื้อยมานี่แถวนี้นี่มันฝรั่งทั้งนั้นเดี๋ยวยายก็ต้องขุดมันฝรั่งก็ขุดทิ้งอยู่ดีเนี่ย เนาะ ยายขอขุดขอทำก่อนนะโอ้ยมันฝรั่ง ขึ้นแล้วนี่ มันไม่มีดิน ดินมันน้อยยายปลูกแน่นเกินเนี่ยปลูกแบบว่ามันปลูกชิดกันเกินแล้วไม่มีดินกลบดูดิ มันออก เอาไว้ทำพันธุ์ปีหน้าซะเลย เนาะ ทำร่องชิดกันเกินไม่มีดินถม แช่น้ำไว้ก่อน ไม่รู้ว่าตอนเย็นหรือตอนเช้าพรุ่งนี้ เนาะ ประมาณ50กว่าต้น แต่ปลูกไม่หมดหรอกจริงๆยายปลูก50แต่ว่ายายปลูกไปแล้วร่องหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะตักน้ำรดหน่อยให้ดินเปียกๆหน่อยดูเสียดายเนาะเสียดายอันนี้มันขึ้นไอ้ เรดิช เต็มเลย เนี่ยจะปลูก2แถว ไปรดน้ำก่อนเด้อ เดี๋ยวเย็นๆถ้ามาปลูกเอ้ยนี่เดี๋ยวจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้เอาผักชีมาโรยไว้หน่อย ต่อไปก็จะถอนพวกนี้ทิ้ง กระเทียมมาลง พยายามยายดึงสลัดไปให้ไก่ให้กระต่ายแล้วนี่ มันเริ่มแก่แล้ว ไอ้พวก นั้นดูก่อน จะเอาไว้หรือจะถอนออก ดูก่อนถ้ามันไม่ตรงร่อง กระเทียมก็ปล่อยไว้ถ้าตรงร่องก็ถอนไปปลูกในบ้านผักโคราบีเนาะ 11 โมงครึ่งแล้วเพื่อนๆนี่ ยายมาถางเอาเมล็ดผักชีมาโรยไว้ <laughs> ยายจะขุดผักชี ต้มจืด วันนี้จะต้มจืด ปีกไก่ ใส่ฟักแม้ว ให้พี่หมื่น ยายก็จะว่าจะดัดแปลงเอามาทำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ดูก่อนเด้อ คิดนะ ยังไม่ได้ทำแต่คิด แต่ว่า สวยๆเนาะผักชี อ่ะเก็บฟักแม้ว อันนี้จะเอาหรือว่าจะเอาไว้นี่ นะ ดูเสียดายมันเด้นี่ มันจะขึ้น ยายเอาไว้งี้แหละเดี๋ยวจะใส่ลงดิน ใส่กระถางไว้ในห้องใต้ดิน ไว้ดูลองดู มันขึ้นง่าย ปลูกง่ายเพื่อนๆเอ้ย ฟักแม้วเนี่ยปลูกง่าย ลูกไหนใหญ่ๆ ลูกนี้ใช่ไหม นี่ไปดูฝั่งโน้นก่อน อันแรก อันดับแรก โอ้ นี่เอาลูกนี้ดีกว่า อันดับแรก เอาไป โอ้โอ้โอ้ สองลูก แฟนยายกินได้อยู่ไอเนี้ย ฟักแม้วแกกินได้อยู่ต้มจืดให้กิน มะระไม่เอามะระมีแล้วในตู้ ไปเอาขึ้นช่ายหน่อย เอาพริกไปกินกับก๋วยเตี๋ยวหน่อย ไปเอาโน่นดีกว่า อ่ะได้แล้วเพื่อนๆ จริงๆต้องเก็บไข่นะเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวรอตอนเย็นหรือว่าพรุ่งนี้ค่อยเก็บเดี๋ยวไปทำกับข้าวกินก่อน ค่ะ มีปีก มีตรงเนี้ย ตรงนี้มันนะเนี่ย ใต้ปีก เนาะยายจะต้มในหม้อแรงดันให้มันเปื่อยก่อน ไม่รอให้เดือดนะคะ ใช้หม้อแรงดันให้มันเปื่อย แล้วก็ค่อยเอาฟักแม้วใส่ รวดเร็วดี แล้วก็แบ่งมาทำก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยนะคะ โอ้ย ยังอ่อนอยู่นะคะนี่ นี่เอากลีบเล็กๆไปทำ กระเทียมเจียว แค่นี้ก็เปื่อยแล้วนี่ ทีนี้ก็จะใส่ ฟักแม้วลงไป นี่จะตักออกมา ต้มต่างหาก ต้มมะระ ทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ เจียวกระเทียมนะคะ นี่ก๋วยเตี๋ยวยาย ส่วนอันนั้น มาทำให้พี่เหมินกินก่อน นี่เอาปีกมัน ไว้ทำใส่ก๋วยเตี๋ยว มันเปื่อยแล้วก็เลยไม่ใส่ลงไป นี่ใส่วุ้นเส้นที่กินยำเมื่อวานเหลือให้พี่เหมิน จริงๆ ยายจะใส่ข้าวให้ แต่ว่าข้าวไม่มี ชุย ชุย เสร็จแล้วเพื่อนๆ ของแฟนยาย เดี๋ยวยายมากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ เดี๋ยวไปเสิร์ฟก่อน กินกับน้ำองุ่น วันนี้ไม่ว่างได้ทำน้ำปั่น นะคะ ยายต้มผักไปแล้วในนี้ อันนี้ก็ลวกเส้น เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ มากินไหม เออ ง่ายๆ ดัดแปลงเอา เนาะ อันนี้ก็ให้แฟนยายกินตอนเย็นอีกรอบหนึ่ง ไป ยายขอตัวไปกินก่อนเด้อ